แล้วไงว่ามันไม่มีเบาะแส แต่เราก็ต้องรู้ให้ได้ว่าไอ้คนที่ฆ่าคนในแล็บเรามันคือใคร ก็ฉันบอกแล้วไงมันไม่มีเบาะแส ฉันได้กลิ่นมันตามฉันมา โอเค ฉันว่ามาที่นี่ได้ไง เออ ว่าแต่มีใครอยู่หรือเปล่าอะ มีสิ เฮ้ย อยู่ไหนอะ แกไม่ต้องรู้ แกตายไปซะ ย่า อะไรเนี่ย เฮ้ย ไอ้เลือดนี่มันมาจากไหนวะ ฮะ อย่าบอกนะว่าข้างบนน่ะ เออ อะไรเนี่ย ไฟนี่นะมัน เออ เฮ้อ ไฟไหม้ที่นี่ ไอ้นั่นก็น่าจะตายแล้ว ต้องรีบออกไปแล้วสิ ไฟมันไหม้แล้ว ฮะ ไม่นะ ฮะ รู้ไหมเนี่ย ถ้าเกิดว่าน้องเข้าไปแบบนั้นน่ะ น้องจะตายเอานะ อ้าว ก็ไอ้ข้างในนั้น อยู่ดีๆ ผมก็วาร์ปเข้าไปแล้วอยู่ดีๆ มันก็มีสัตว์ประหลาดตัวบ้าอะไรก็ไม่รู้อะ สวัสดีครับพี่ ไม่เจอกันนานเลย โอ้ สวัสดี เออ ไง